ลังเลครับ ไม่กล้าตัดสินใจลังเลอยู่นั่นแหละครับคิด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 อยู่นั่นแหละครับ
เซ็กจัดนี่นิสัยแย่ไหมครับ
ขี้งอนครับ
ขี้วีน don't care แล้วไงใครแคร์จ๊ะ
ขอตัวใหญ่ๆนะครับผม
ชอบอบอวบครับ มีเนื้อแล้วก็อบอุ่นกอดแล้วอุ่นใจ
ไม่มีจ้ะถ้าจะถามว่าชอบหรือไม่ชอบมันต้องเห็นก่อนแล้วคือถ้าสมมติว่าชอบก็คือชอบเลยถ้าไม่ชอบก็ bye
มีบ่อยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้มีสเปคอะไรมากมายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาเป็นบุคลิกแล้วก็รูปร่างหน้าตาเนี่ยดูแล้วผ่านนะครับเอาแบบใกล้เคียงนะไม่จำเป็นต้องเป็นเขาก็ได้ก็ล็อบบี้เลยก็ได้ครับ
คือใครก็ได้ครับผมที่ผมชอบอะครับ
คุณก๊อตจักรพันธ์อาบคอนบุรีครับ
แล้วแต่เลยครับถ้าคุณทำมาแล้วสวยขึ้นดีขึ้นก็ดีครับผมแต่ของผมเนี่ยผมชอบหน้าธรรมชาติแบบนี้นี่แหละ
ความโป๊มากกว่าครับ คือใส่ให้มันพอดีกับไซส์ตัวเองไม่ให้มันเล็กเกินไปอย่างเงี้ย
ไม่ให้ไปดูโป๊เกินไปจนเกินงามครับเพราะบางคนอาจจะมองว่ามันดูเซ็กซี่จนเกินงาม
รอยยิ้มนะครับมั่นใจมากที่สุดนะครับยิ้มที่ไรก็มักจะมีคนชมครับ
ครับรอยยิ้มครับผม
รอยยิ้มเช่นกันครับรอยยิ้มมีเสน่ห์ทำให้ทุกคนหลงใหลได้ครับ
จะชอบดวงตามากที่สุดเพราะว่าชอบบางคนน่ะที่เขาชอบดวงตาเพราะว่าเป็นตาสองชั้นเป็นตาแบบตาหวานๆแต่นี่ชอบว่าผมตาตีนะครับ
ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่า คือแต่ละคนมันก็มีความต้องการที่ไม่เหมือนกันนะครับ
แล้วแต่ความชอบแต่ละบุคคลเลยครับแต่ผมเนี่ยผมชอบมีกล้ามเพราะถอดเสื้อแล้วดูเซ็กซี่ดีครับ
มันอยู่ที่คนที่เราชอบด้วยนะถ้าเราชอบมากใหญ่มากก็ don't care จ้า
ไม่ได้มีความสำคัญนะครับในเรื่องของความสาวไม่สาวแต่อย่างไรแล้วเนี่ยก็คือเป็นบุคลิกของเราเป็นตัวตนของเรานะครับแสดงออกมาได้เต็มที่
เป็นเรื่องปกติครับเพราะผมก็ใช่ว่าจะแมนซัดตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเนาะใครไม่สาวบอกเลยก็ ไม่เชื่อ
จำเป็นมากนะครับเพราะเป็นอย่างหนึ่งที่มันเป็นสิทธิความเข้าเทียมนะครับของคนมนุษย์คนหนึ่งควรจะมีดังนั้นอันนี้ปิ้นอยากให้ทุกคนช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ